สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดณขณะนี้เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ผู้เข้าแข่งขันตอนนี้นะครับชนะมาแล้ว เก้า คนนะครับสะสมมัน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทพระเอกสุดหล่อของเราเอส กันตพงศ์
สวัสดีครับ
นี่เรียกว่าสู้กันข้ามวันข้ามคืนนะครับนี่คือรอบที่สิบรอบสุดท้ายแล้วจากความได้เปรียบที่มีอยู่ตอนนี้ถือว่าเท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันแล้วคุณเอสหนักใจไหม
พูดได้เลยว่าพี่อ้อนี่เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากครับ
อืม
คิดถูกแล้วที่เอาพี่เขาไว้สุดท้าย
วันนี้ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับคุณเอสจะได้หนึ่งล้านบาทหรือไม่หรือจะเป็นคุณอ้อที่จะได้เงินสะสมทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทของคุณเอสกลับไปเกมนี้จะเริ่มต้นไม่ได้ถ้าคุณเอสไม่ไปยืนประจำตำแหน่งเชิญครับ และตอนนี้เอสก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมแล้วคุณอ้อก็คงพร้อมอยู่แล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทที่คุณมีโอกาสจะคว้ากลับบ้านไปบอกเราอีกสักนิดไหมครับอยากให้ลูกเรียนอะไร
คนโตนะคะ
ครับ
อยากให้เรียนทันตแพทย์ค่ะ
อยากให้เป็นทันตแพทย์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคนยังมีคนเล็กเหรอฮะยังมีคนหนึ่ง
มีค่ะ หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันเลยอายุเท่าไหร่
สิบสามค่ะ
สิบสามหน้าอย่างนี้แล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพาไปสมัครที่ช่องเจ็ดก่อนได้เลย
ใช่ ใช่ ถ้าเขาเกิดไวกว่านี้ เอสอาจจะไม่เกิดก็ได้อ่า
อะไรก็ได้ครับ พี่ยอมให้ผมก็พอ
การต่อสู้รอบสุดท้ายรอบที่สิบนะครับดำเนินมาอย่างดุเดือดนะครับ ตอนนี้เข้ามาถึงนะครับโอกาสของคุณอ้อแล้วนะครับคำถามของคุณอ้อยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูก นี่คือคำถามของคุณครับ แดนกิมจิหมายถึงประเทศอะไร
เกาหลี
โอ้โห ถ้ามาทีไรนี่คือต้องให้เขาเลยกลับมาที่เอส กันตพงศ์คำถามของคุณก็คือ แดนซามูไรหมายถึงประเทศอะไร
ญี่ปุ่นครับ
โอ้โห ดูเดือดเช่นเคย ความกดดันกลับมาที่คุณอ้อ ยี่สิบวินาที กับคำถามข้อนี้ครับ ราชินีผลไม้
มังคุดค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอส คำถามของคุณเอสก็คือ ตูนบอดี้สแลมเป็นทูตกีฬาประเภทใด
ปิงปองครับ
ถูกต้องครับโอ้โห เอาละสิกลับมาที่คุณอ้อ ยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ หนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ถูกต้องครับ เอาละครับกลับมาที่เอส กันตพงศ์ยี่สิบวินาที กับคำถามนี้ครับ สร้างแลนด์มาร์คเป็นประโยคฮิตจากเกมออนไลน์ใด
เกมเศรษฐีครับ
ถูกต้องครับ หัวล้อกันเกลียวกราวนะครับ
อยากบอกว่าผมไม่เคยเล่นเลยฮะเกมนี้
ไม่เคยเล่นเลย
โชคดีที่ว่าคนรอบข้างเล่นหมดเลย เราเลยอะไรคุยอะไรกันอะ
โชคดีที่เสียงมันดังขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเวลา
คุยอะไรกันคุยอะไรกันก็เลยบอกอ๋อเกมนี้
อ๋อเอาล่ะครับกลับมาที่คุณอ้อ ยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ คำสุภาพที่ใช้เรียกชื่อผักบุ้ง
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี ที โอ เอ Note and Clean สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Baby My Healthy Plus Vitamilk Double Choco
นี่คือการดวลคำถาม รอบที่สิบรอบสุดท้าย ด้วยเงินเดิมพันที่สูงที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ เอส เพื่อหนึ่งล้านบาทคุณอ้อเพื่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทใคร จะเป็นผู้ชนะกลับมาที่คุณอ้อ ยี่สิบ วินาทีกับคำถามนี้ครับ คำสุภาพที่ใช้เรียกชื่อผักบุ้ง
ผักทอดยอดค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โหท่าทางนี่ข่มตลอดเวลา เอส กันตพงศ์ จะอยู่หรือจะไป ยี่สิบ วินาทีกับคำถามนี้ครับ กระเพาะปลาแท้ทำมาจากอวัยวะใด
เอ่อกระเพาะพุงปลา แก้มปลา ถุงน้ำเอ่อ
สิบวินาทีสุดท้ายครับ
เหงือก เอ่อ ถุงน้ำดีถุงพุง พุงกลมแก้ม เอ่อ ตุงเอ่อคีบ
หมดเวลาครับ ไม่น่าเชื่อครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
เออ
คุณอ้อ
ถุงลมโอ้
ความกดดัน ไม่น่าเชื่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนี้ เพิ่งมานึกออกตอบถูกตอนหมดเวลาไปแล้วครับถุงลมครับคุณอ้อทราบไหมครับ
ทราบค่ะ
สู้มานะครับอย่างดุเดือดจนถึงคนสุดท้ายสู้กันข้ามวันข้ามคืน คุณอ้อเป็นเจ้าของเงินสะสม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท
ค่ะน้อง
แสดงความยินดีด้วยครับผม แสดงความยินดีด้วย แสดงความยินดีด้วย โอเคโอเค เป็นค่าเทอมลูกเป็นค่าเทอมลูกโอเคขอให้น้องขอให้น้องติดแพทย์ติดทันตแพทย์นะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
กลับเข้าประจำที่ก่อน
โอเค โอเค
โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดความรู้สึกเอสตอนนี้เป็นยังไง
แค้นตัวเอง มันตื่นเต้นครับอยากจะบอกว่าความจริงเนี่ยคำถามยากหรือง่ายเนี่ยมันไม่มียากง่ายมันแล้วแต่คนว่าเราถนัดคำถามอันไหนหรือแม้คำถามอย่างที่เรารู้คำตอบเงี้ยฮะบางทีมันตื่นเต้นปั๊บ
เราลุ้นมากเลยคุณถุงมาแล้วอะถุง ไปถุงน้ำดีเลยอะ เราแบบเฮ้ย เรานับกันยังไงอะ
กำลังคิด ผมกำลังคิดว่าในส่วนของปลามีอะไรบ้างแล้วก็แบบถุงน้ำดีถุงถุงอะไรแล้วก็มันตื่นเต้นพอตื่นเต้นปั๊บจบเลยฮะ
โอ้โห เรียกว่าแบบสู้กันอย่างดุเดือดอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับเกือบจะถึงเงินล้านอยู่แล้วมีคุณอ้อยืนขวางอยู่คนสุดท้ายเท่านั้น โอ้โหมีผลงานอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมก่อน
มีละครนะครับที่ on air นะครับผมเรื่องเพลิงตะวันครับทุกวันจันทร์อังคารช่อง เจ็ด นะครับแล้วก็ที่ถ่ายทำครับเรื่องลิขิตริษยาเร็วๆนี้ครับได้ชมกัน
อย่างที่บอกครับเราไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เอสต้องจากเราไปส่งกำลังใจให้เอสช่วยกันนับหนึ่ง สอง สามไปครับ ไปครับไปครับ และคนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้คุณอ้อรับเงินสะสม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท ตอบคำถามที่คุณเอสเขาอยากรู้หน่อยได้ไหมฮะ
ว่า
ก่อนหน้าจะมาเป็นแม่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ทำค่ะ
ทำอะไรครับ
เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อของบริษัท
เป็น
เอกชนค่ะ
เจ้าหน้าที่จัดซื้อเพราะฉะนั้นเรื่องราวข้อมูลต่างๆนี่แน่นเลยทีเดียว
ใช่ ใช่คือกระบวนการทุกอย่างต้องผ่านเราหมดเลย
โอ้โห
ค่ะไม่ใช่แค่ซื้ออย่างเดียวตั้งแต่นำเข้าวัตถุดิบเข้ามาจนถึงงาน คิว เอ ทุกอย่างอะค่ะ
และการศึกษาครับเรียนทางด้านไหนมา
จะบอกว่าเราจบแค่ปวส
แต่ตอบคำถามนี่เรียกว่าชนะคนที่ชนะมาเก้าคนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าการศึกษาไม่เกี่ยวนะคะ
ครับ
ความรู้ทั่วไปขึ้นอยู่กับเราใฝ่รู้มากกว่าเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบดูข่าว
ใช่
แล้วก็ชอบเทรนหนังสือให้ลูก
ครับ
ก็เลยจะมีความรู้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ถูกครับ
ค่ะ
เรียกว่าคนเราไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะมีพื้นฐานอย่างไรนะครับขอให้รักการศึกษาทุกคนไม่สายที่จะเรียนรู้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ได้รับเงินไปแล้วนะครับไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ค่ะ
แต่ผมมีทางเลือกให้คุณสองทาง ทางเลือกแรกครับคุณจะเดินออกจากเวทีของเราอย่างสง่างามพร้อมเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท หรือคุณจะตกลงไปเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาตกลงไปพร้อมกับเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท
เดินเดิน
จะเดินไปหรือจะตกลงไป
เดินไม่ได้เหรอ โอเคค่ะ
คุณ
ยอมตก
เอาละครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทกับคุณอ้อบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับกำลังเตรียมตัวขึ้นมาสร้างความตื่นเต้นนะครับและลุ้นระทึกนะครับให้กับท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ไปพบกับเขากันเลยหยวนกวินรัตน์ครับ
แถวนี้ไม่ค่อยมีออกซิเจนเลยครับ ไม่รู้ใครจมูกใหญ่หายใจเอาไปหมดเลย
อย่าพูดแบบนี้กับพี่เออย่าพูดแบบนี้พี่เอ
อยากจะเปิดให้ประตูมันตกไปพร้อมๆกันเลยจริงๆ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Attack ทรี ดี Clean Action Samsung Galaxy Tab เอส สอง หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
และตอนนี้นะครับนักสู้ทั้งสิบคนของเรานะครับที่จะมาขวางทางเงินล้านนะครับในวันนี้ประจำตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับไปพบกับพวกเขากันเลยครับ วันนี้นะครับมีทั้งผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะครับและดารานักแสดงที่ท่านชื่นชอบด้วยไปทักทายเขากันหน่อยดีกว่าท่านแรกครับคุณหน่อยเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มั่นใจแค่ไหนฮะ
มั่นใจแน่นอนครับว่าคุณหยวนยังไงก็สู้ผมไม่ได้เพราะว่าผมจบมาสูงผมจบปริญญาตรีชิคาโก้
โอ้โห
ปริญญาโทเมืองเช็กปริญญาเอกอนุบาลวัดลาดประดุกครับผม
นั่นน่ะ
โอ้โห เอ๊ะดู ดูเรียนแบบย้อนกลับย้อนกลับยังไงไม่รู้นะฮะ
ครับชอบเรียนแบบย้อนสอนครับผม
อ๋อย้อนสอนนะฮะอ่ะมาที่คุณอรชรกันบ้าง
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คะอันนั้นแมงอะไรอะคะ
ปากดีถ้าไม่ติดพี่เอนะกระโดดถีบเลยนะเนี่ย ติด ปากดี เออ ไอ้เรื่อง
นี่ชอนชอน
อะไรคะ
จมูกหนูเหมือนอุนจิหมามาอยู่ตรงนี้ป่ะ เหมือนอะไรมัน
แรงค่ะ
เขาแกล้งเหรอเขาแกล้งอรชร
โอ๊ยเป็นอะไร
อามาที่อีกหนึ่งท่านคุณหนูเล็กกากาบ้างสวัสดีครับ
อุ้ยอย่าเรียกคุณแหม เราพวกเจอกันบ่อยทำไมไม่เรียกน้องหนูเล็กอ่ะ
ไม่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดนะว่าเออ เรายังไม่อยากปล่อยข่าวออกไปไง
อ๋อ ก็ได้ค่ะเรียกคุณก็ได้
ปล่อยไปเถอะค่ะปล่อยไปเถอะค่ะ
อ๋อปล่อยข่าวว่าคุณเอมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างนี้นะ ก็ดีข่าวน่าติดตามหัวหัวข้อข่าว
โอ้โห
ไอตัวฝั่งตรงข้ามนี้ถ้าติดแห่มานี่ไม่กล้ากินครับ
ฮะ
นึกว่าสัตว์มงคลฮะ
อ่า ไม่เดี๋ยวบอกคุณอรชรเลยเดี๋ยวถ้าคุณพูดชื่อผมอีกทีนะเดี๋ยวผมให้เปิดประตูตกลงไปเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
เออเรียกอยู่นะ
งดใช้สิทธิ์
อย่าพูดแบบนี้กับพี่เออย่าพูดแบบนี้พี่เอ
อยากจะเปิดให้ประตูมันตกไปพร้อมๆกันเลยจริงๆเอาละครับคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มครับคุณเจี๊ยบฮะ
คุณเจี๊ยบ
อะไร
พิธีกรก็ถามไปคุยอะไรกับน้อง
คุณไม่คุยกับผมก่อนเหรอครับ
อ๋อเป็นห่วงน้องเขาฮะถ้าตกไปบอกให้ save ตัวเองนิดนึงเป็นห่วงครับ
แล้วไม่แล้ว
วันนี้ผมมาดี
อ่า
การที่จะได้เงินล้านนั้นถ้ามีผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ
อ่ามั่นใจแบบนี้นะครับไปพบกับเขากันเลยดีกว่าพิธีกรนะครับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีนะครับความรู้แน่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังไปพบกับเขากันเลยหยวนกวินรัตน์ครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับมา มาด้วยความมั่นใจเป็นไงเหล่านี้พลังเยอะไหม
ครับผม ครับ
ดูคุณอรชรแล้วกลัวไหม
เดี๋ยวนะฮะแถวนี้ไม่ค่อยมีออกซิเจนเลยครับไม่รู้ใครจมูกใหญ่หายใจเอาไปหมดเลย อ๋อนี่
พี่หยวน
อะไร
อยากจมูกใหญ่บ้างไม่มีใครแซวเลย
โอ้ยเธอไม่ต้องมีจมูกใหญ่ฟันเธอเหยินอยู่แล้ว
เล่นหน้าเล่นหน้า
อ้าวแล้ววันนี้เราเนี่ยเราเห็นนักสู้สิบท่านแล้วเนี่ย
ครับผม
ครับ
ที่จะมาขวางทางเงินล้านของคุณคุณกลัวใครเป็นพิเศษไหมดูสิ
เออ
คือ ดูจาก
ไม่นะหยวนไม่ไม่ไม่ ธรรมดาพี่อะ
<laughs> ผมบอกได้เลยว่า
หยวนไม่มีอะไรพี่สบายๆเถอะ อย่าไปคิดเยอะ
พี่เจี๊ยบเนี่ยผมไม่กลัวเลยครับ
อ่า
โอ้โหหักมุมเลย
ทำไมทำไมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่น่ากลัวเพราะจริงๆแล้วเป็นความรู้รอบตัว
อ่า
อืม
ไม่แน่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เอ
อ๋อ
อก็ไม่รู้แต่ว่าผมเองมีฉายาผู้ชนะสิบทิศครับ
อ๋อ
เหนือใต้ออกตกทั้งเฉียงทั้งบนและล่างไม่เคยแพ้ใคร
ถ้าคุณทำได้แบบนั้นก็รับหนึ่งล้านบาทกลับไปเลย ไม่ยากเลย
เอานะฮะ แน่นอนเลยนะฮะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมเลยครับ
เกมจะเริ่มไม่ได้ถ้าคุณไม่ก้าวเข้าไปประจำที่ของคุณ
มามาแล้วมาหน่อยมาหน่อยแล้ว เออเดี๋ยวนะฮะ
ฮะ
ไอหลุมนี่ยังยังล็อกแล้วลอย
ยังยืนได้ยืนได้
ไม่เอานะมาตลกแบบฟิวปุ้มลงไป
ไม่มีตลกเราไม่มีตลกอยู่แล้ว
หันหน้าทางไหน
กลัวเหรอกลัว
โอ้ยเหงื่อออกเลยอะ
ปอด
อะไรปอดปอด
หรือว่ากลัวมาเพื่อ
โอ้โห
เออ
ไอหลุมเนี่ยไม่ค่อยกลัวเธอน่ากลัวกว่าเยอะเลย หันหน้าทางไหนฮะหันหน้าทางไหนฮะ
ยืนไปมองไปข้างหน้าเลยครับ
ใครอยู่ใกล้ๆช่วยถีบไม่ได้ไหนเนี่ย จะดีเหรอ
อุ้ยเสียวอะ
พร้อมนะครับเลือกนักสู้คนแรกที่คุณจะเจอได้เลยครับ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรดิ
เลือกเลย
ขอเลือกหมายเลข หมายเลขหกครับ ผมผมหันหน้าหันหน้า
เลือกหมายเลขหกมาแล้วนะครับคุณกอล์ฟ
ครับผม
แนะนำตัวครับคุณกอล์ฟ
สวัสดีครับผมก๊อฟทวีศักดิ์มาทุพันธ์ครับอาชีพช่างภาพแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับ วันนี้คุณหยวนคุณเลือกผิดคนแล้วฮะวันนี้เพราะถ้าคุณชนะผมได้วันนี้คุณต้องใช้สามสิ่ง
ครับ อะไรบ้างครับ
พรสวรรค์พรแสวงและที่สำคัญคุณต้องมีพรศักดิ์สองแสงครับ
อ้าว นะครับนี่คือการดวลครั้งแรกนะครับของคุณหยวนนะครับเพื่อเงินหนึ่งล้านบาทและของคุณกอล์ฟนะครับเพื่อค่าหัวของตัวเองที่อยู่ด้านหน้าถ้าพร้อมแล้วยี่สิบวินาทีในการตอบคำถามเริ่มดวลกันได้เลยครับคำถามแรกของนักสู้ของเราครับ สีแดงผสมสีน้ำเงินจะได้สีอะไร
ม่วงครับ
ถูกต้องครับ
คณิตศิลป์ครับผม
อะไรฮะคุณพูดอะไรนะฮะ
จบคณิตศิลป์ครับ
จบคณิตศิลป์
ครับผม
แล้วคุณบอกผมทำไมครับ
เขาจะบอกว่าเขาเก่งไง
อ๋อเขาจะบอกเขาเก่ง
เขาเก่ง
อ่า
อันนี้ปริญญาใบแรก
คณิตศิลป์
อ๋อแล้วครับ
ครับผม
โอ้โหนี่
เอาละครับเขาตอบคำถามถูกแล้วกลับมาที่คุณหยวนบ้างนะครับยี่สิบวินาทีคำถามของคุณหยวนคือ
ครับโอ้โห
สีเหลืองผสมสีน้ำเงินจะได้สีอะไร
เขียวครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
โอ้โห
ใช้เวลารวดเร็วมากเอาละครับกลับมาที่คุณกอล์ฟบ้างนะครับคำถามต่อไป ยี่สิบ วินาทีครับ ชื่อของสุดยอดพระเครื่องห้าองค์
ผมมีอยู่หมดเลยครับ เบญจภาคีครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
นี่มีเชงเวลาด้วยนะแหมผมมีอยู่ครบเลยครับแหมมีเชงเวลาด้วย
คือเห็นปุ๊บรู้คำตอบเลยไง
โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่ผมถ่ายเอกสารไว้ห้าองค์เลยฮะ
ถ้าเป็นผมผมก็ตอบเบญจมาศ
ไอ้บ้า
ไปเอามาจากไหนพระเนี่ย
เออเบญจมาศมาจากไหนอะ
ชื่อเมีย
อ๋อชื่อเมียชื่อเมีย
กลับมาที่คุณหยวนนะครับ
ครับ
ผู้เข้าแข่งขันของเรา ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกนะครับและนี่คือคำถามของคุณครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเรียกว่าอะไร
พระรัตนตรัยครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหถ้าคำถามทางวัดนี่ทางถนัดเลยโอ้ยชอบมาก
เอาละครับกลับมาที่คุณก๊อฟแล้วนะครับยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ
ครับ
ถิ่นกำเนิดของไก่ชนพระนเรศวร
บ้านญาติเลยครับพิษณุโลกครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยใช้ได้เนี่ย
มีการอธิบายก่อนตอบทุกครั้งนะเดี๋ยวนี้เออ
อันนี้ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สมอง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อยากเห็นมันล่วง
คุณหยวนใช่ไหมครับ
ครับ
แหมจะไปทางแล้วนะครับ
เอาละครับความกดดันกลับมาที่คุณหยวนแล้วนะครับต้องตอบให้ถูกกับ ยี่สิบ วินาทีนี้และคำถามก็คือ จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นครราชสีมาครับ
ถูกต้องครับโอ้โห นี่ขนาดดวลกันครั้งแรกนะครับยังสูสีขนาดนี้นะครับโอ้โห
ครับ
อยากจะบอกให้คุณทั้งสองคนนะครับ พักหายใจกันสักครู่ดีกว่านะครับเพราะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
โอ้โหเสียดายจริงๆเลย
นะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ Baby My Hilux Revo นะครับโค้กวาสลีนบาร์บีคิวพาซ่าเนสกาแฟยามาฮ่าแอทแทค ทรี ดี สี ที โอ เอ และแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับรายการนะครับตกสิบหยิบล้านได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีนะครับเปิดมาได้เลยนะครับมาดูกันต่อกับการต่อสู้ของคุณหยวนนะครับกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand
ถ้าก้าวแรกเราไปด้วยความมั่นใจแข็งแรงแล้วก้าวอื่นไม่ใช่ปัญหา
แถม